Sitzt einer, siehst, hier sitzt einer, eine Toilette.
คลิป นี้ดาวก็จะพาทุกคนมาดูน้ำตกอีกแล้วค่ะ
Passiert ab.
ที่นี่คือ TribergWasserfall ก็คือน้ำตกทรีแบกนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในเยอรมันเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่เราจะไปถึงน้ำตกเราก็จะเดินชมธรรมชาติกันก่อนนะคะ
ได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
น้ำตกทรีแบกนี้ปกติจะมีค่าเข้าประมาณ แปด ยูโรนะคะ
ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงน้ำตก น้ำเยอะ น้ำตกนะคะ นี่ทางเดินของเรา
คนไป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 ดูน้ำตกสวยๆกันเร็ว ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ โอ้ยนู่นไงทุกคน เห็นลิบๆก็สวยแล้วนะคะเนี่ย ที่นี่เป็นทำทางเดินได้สวยมากเลยนะคะ จะเป็นภูเขาสูงเลยค่ะ โอ้ยนี่ไงสะพาน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
Von da oben sieht man gar nicht mehr. Geh langsam, geh langsam hoch. Ja, geh langsam hoch. Weil, weil Akku ist leer, äh, mein Kreislauf.
Komm gleich. นี่เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปบ้านตรงนี้นะคะ ศาลา <laughs> บ้าน ว้าว สวยมากๆเลยค่ะ ว้าว Sehr schön.
โอ้ยโนนนทุกคนกระรอกตัวเดิมมาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ